วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
แก้ผ้าให้ผมดูหน่อย ไอ้พงศธร
แล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่จากคนเป็นมิตรกันกลายเป็นศัตรู
มีคนในพรรคตั้งกลุ่มลับหลังฉัน
ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินดีกว่าไหมครับ
ฉันเตือนคุณแล้ว
ผมก็เตือนท่านเหมือนกันนะครับถ้าผมไม่มีหลักฐานที่แน่จริง ผมไม่กล้างัดกับท่านหรอก
เนี่ยเหรอพงศธร
แดดดี้สั่งให้พงอยู่ห่างๆปริสาแต่พงก็ยิ่งเข้าใกล้แล้วมันได้อะไรอดีตมันเปลี่ยนแปลงไปไหม
แบกความบอบช้ำมา ตั้งไกลเท่าไร กับความผิดครั้งนั้นที่ฉันทำลงไปให้เธอต้องเสียใจ ฉันยังคงจำ ผ่านเลยมันเนิ่นนานไม่รู้เธอเป็นไงเราต้องแยกจากกัน ทั้งที่เจ็บปวดยังคิดถึงแค่เธออยากรู้เธอเป็น ไง หากมีเพียงครั้งให้คนอย่างฉันได้เริ่มต้นใหม่ เป็นไปได้ไหม ถ้าอธิษฐานใต้เงาสายรุ้ง แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทางขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา รอเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝน ให้ กลาย เป็นฟ้างดงามได้ไหมเฝ้ารออยู่ตรง นี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง
ปล่อยฉันอย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วอย่าฆ่าฉันนะอย่าฆ่าฉันนะ กลัวแล้ว กลัวแล้ว กลัวแล้วกลัวแล้วปล่อยฉันเถอะอย่าฆ่าฉันเลยนะอย่าปล่อยฉันนะปล่อยฉัน
แกไม่ต้องกลัวหรอก ฉันไม่ได้เอาแกมาฆ่า แต่แค่จะพามาเตือน
อีปาริสา แกจะเตือนอะไรฉัน แล้ว แกจับฉันมาทำไมปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจด้วยไปปล่อยกู
ถ้าฉันกลัวตำรวจ ฉันจะกล้าสั่งคนของฉันจับแกมาแบบนี้เลย ลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเป็นใคร ฉันมีเงิน แล้วเงินมันก็ทำได้ทุกอย่าง แกก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนี่ แกถึงทำทุกอย่างได้เพื่อเงิน แม้แต่ขายตัว
เพราะเหตุนี้สินะ แกถึงได้แค้นฉันฝังหุ่นขนาดนี้ ใช่สิ ฉันมันแค่กลี แต่กลับได้พี่ฉายแสงผู้ชายที่แกรักมาเป็นผัว <laughs> แกถึงได้จองล้างจองผลาญฉันกับลูกจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมอีปาลิสา ถ้าจะโทษอ่ะ ก็โทษตัวแกเองสิวะ มีเงินซะเปล่าแต่ผู้ชายไม่เอา กลับมาเอากลีอย่างกูมาเป็นเมีย <laughs> โอ๊ย ถ้าแน่จริงอ่ะปล่อยกูสิวะ มาตอบกันตัวต่อตัว เรื่องจะได้จบจบสักทีจะได้ไม่ต้องมาจองเวรกูกับลูกอีกต่อไป อีปาลิสา
คนที่จองเวรชีวิตกู คือมึงกับลูกมึงไง มึงเอาชีวิตพี่ฉายแสงลงนรกไปแล้ว ตอนนี้มึงยังจะให้ลูกมึงมายุ่งกับหลานชายกูอีกเหรอ มึงคิดว่าครอบครัวคนอย่างกูเนี่ย จะยอมรับลูกสาวของกลี่อย่างมึงให้มาดึงชีวิตหลานชายกูตกต่ำสกปรกเหม็นเน่าเหมือนซากหมาตายอย่างชีวิตพวกมึงเหรอ มึงคิดผิดนะอีมันธนา
อีปาลิสาอย่าทำอะไรกูนะ กูกลัวมึงแล้ว
กูบอกมึงแล้วไง ว่ากูไม่ทำอะไรมึง แต่ถ้ากูจะทำ กูจะทำอีเม ลูกสาวมึง
โอ้ไม่ไม่ไม่อย่านะลูกกูไม่เกี่ยวอย่าทำอะไรลูกกู ถ้ามึงจะห้ามอ่ะมึงห้ามหลานมึงสิไอ้ภาคอ่ะไปห้ามมันสิมันมายุ่งกับยายเมย์ก่อน
หลานกูมีความคิด เขารู้ว่าอะไรของดีอะไรของเน่า ถ้าอีเมมันไม่มีสันดานอ่อยเหมือนแม่มัน หลานกูจะไปยุ่งกับลูกมึง ถ้ามึงยังปล่อยให้ลูกมึงมายุ่งกับหลานกู มึงจำไว้นะว่ากูจะทำ มึงฟัง กูจะทำให้ลูกมึงหายไป จะไม่มีใครเห็นแม้แต่เงาอีเมอีก
เชื่อกูเหอะ กูสาบานกูสาบานแล้วกูสาบานจริงๆกูจะไม่ให้ยายเมย์ไปยุ่งกับไอ้บายต่อไปกูสาบานกูสาบานอย่าทำอะไรลูกกูอย่าทำอะไรลูกกู
มึงพูดแล้วนะ
กูพูดแล้วกูสาบานกูสาบานเชื่อกู เฮ้ย ทำไมกูถึงฝันถึงวันนั้นวะเรื่องมาตั้งนานแล้วนี่หว่า โอ้ย
จริงๆนะพี่พันธุ์นี่เพื่อนที่มหาลัยพาเมาส์กันไม่หยุดเลยอะเรื่องที่พี่เป๊กอะโดนแฉว่าใส่ร้ายพี่เมย์ เนี่ยพี่พันธุ์ดูดิทวิตเตอร์ #เป๊กหรือแป๊กขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งมาตั้งหลายวันแหละ
จริงๆพี่ก็เห็นบ้างแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้อ่านเลยนี่ พาสรุปมาเลยดีกว่าว่าเป๊กเนี่ยเขาโดนอะไรบ้าง
จริงๆก็ไม่ได้โดนเยอะหรอกก็แค่สินค้าที่จะมาจ้างให้เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย cancel ทั้งหมดแล้วก็ซีรีส์ที่จะไปถ่ายที่ต่างประเทศเนี่ยนะก็ถูกระงับไปก่อนก็เท่านั้นแหละ
เอ๊ะแล้วข่าวที่เป๊กเขาจะได้เป็นตัวแทนองค์กร ต้านความรุนแรงอะ
โอ้ยอันนั้นโดนถอดไปหมดแล้วตำแหน่งอะ นี่ยังโดนองค์กรโจมตีด้วยอีกนะ แต่พาว่าก็ถือเป็นความโชคดีของพี่เมย์นะที่ไม่ต้องคบกับคนแบบนั้นต่อแล้วก็เป็นความโชคดีคูณสองที่พี่พงษ์กับพี่เมย์เนี่ยได้มาคบกันแล้วก็เป็นความโชคดีคูณสามของพาที่พาเนี่ยจะได้มีพี่สะใภ้ที่เป็นนางเอกดังไงล่ะ
นี่หยุดก่อนเลยนะเนี่ย หัวนี่ไปเดินชนอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยฮะหรือว่า ลืมสมองไว้ที่มหาวิทยาลัยหรือเปล่า
พี่พันธุ์
นี่จำไม่ได้เลยไงตอนนั้นน่ะที่พี่พงษ์ก็เป็นข่าวคุณเมย์ตอนแรกเนี่ยคนที่โวยวายอยู่คนเดียวก็คือเธอแหละวรภา
พี่พันธุ์ ก็ตอนนั้นพาไม่รู้นี่แต่ตอนนี้พี่พันธุ์ก็อธิบายความจริงให้พาฟังแล้วพาก็เข้าใจแล้วว่าพี่เมย์เป็นคนดี แต่พาก็ยังสงสัยอยู่นะว่าถ้า daddy รู้เรื่องพี่เมย์เนี่ย daddy จะโอเคหรือเปล่า
ถ้า daddy บอกว่าไม่โอเคล่ะ
Daddy
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่
เกิดอะไรขึ้นคะเจ๊ปวก
ยายคุณป้ามัทนาอยู่นะ นี่ พี่เนี่ยนะลงคิวให้เมย์ไปสัมภาษณ์รายการพรุ่งนี้วันนี้พี่ก็โทรไป confirm เขาโปรดิวว่าไงรู้ไหม แม่เจนเนี่ยยกเลิกคิวหมดแล้วไม่ได้คิวพรุ่งนี้วันเดียวนะคิวเมย์ทั้งหมดเลยแม่เธอเป็นอะไรเป็นบ้าหรือเปล่า
ฉันไม่ได้เป็นบ้าอย่ะฉันเป็นคนมีความคิดโว้ยจะบอกให้
งั้นอธิบายมาค่ะว่าการที่คุณป้าทำแบบนี้ขณะที่ตอนนี้เมย์มันกำลังมีงานมีรายการมากมายโชว์ตัวไหนจะละครที่เข้ามาอีกอ่ะคุณป้ากำลังทำให้ขาขึ้นของเมย์เป็นขาลงอีกรอบนะแบบนี้มันเรียกมีความคิดหรอ
ก็แต่ละรายการอ่ะจะสัมภาษณ์แต่ท่านพบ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 เรื่องเดียวอ่ะแกฉีดโบท็อกอ่ะจนโบท็อกอ่ะมันเบียดสมองแกหรือยังไงยะแกคิดว่าเรื่องท่านพบไม่ใหญ่เหรอแล้วถ้าเกิดสักวันท่านกลับมาแล้วท่านกลับมาเอาเรื่องยายเมย์อ่ะ ฉันอยากจะรู้นะจะมีหมาตัวไหนจะรับผิดชอบฉันถึงได้ cancel แม่งหมดทุกรายการนั่นแหละ
แม่แล้วเงินค่าตัวพี่เมย์อ่ะแม่ไม่คิดถึงเรื่องเงินบ้างหรอ
ไม่มีทางหรอกเจนคนอย่างคุณป้ามันธนาเนี่ยถ้าเกิดไม่คิดถึงเรื่องเงินนะโลกใบนี้มันคงหมุนกลับตาลปัตรไปหมดละคนอย่างพี่คงต้องไปมีเมียเป็นผู้หญิงอะเจน
<laughs> งั้นแกไปหาเมียได้เลยนะยะเพราะตอนเนี้ยฉันมีเรื่องอื่นที่น่าคิดมากกว่าเรื่องเงิน
อะไรนะแม่ แม่นี่แม่คิดเรื่องอะไรอีกเนี่ย
ไม่ต้องถามหรอกค่ะเจน คนอย่างป้ามัทนาในเดาไม่ยากหรอกถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องเงินใช่ไหมก็น่าจะเป็นเรื่องผู้ชาย คุณป้าคงไปสืบมาแล้วใช่ไหมคะว่าครูพงศธรเนี่ยเขาไม่กลับอเมริกาแล้วอุ๊ย คุณป้าพลาดท่านพบไปแล้วรอบหนึ่งตอนนี้ก็คงจะเตรียมตัวยัดเมให้ครูพงศธรอีกใช่ไหมคะ
นี่แกเป็นพยาธิสิงในหัวสมองหรือยังไงยะถึงได้รู้ดีว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่
อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณพงศธร
อุ๊ยคุณพงศธรขาอ่ะไหนวะ
โป๊ะไงล่ะ
แม่ นี่แม่นัดคุณพงศธรมาที่บ้านอีกแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้นัดนะ
แล้วถ้าไม่นัดเมื่อกี้พูดทำไมว่ามาแล้วเหรอคะพูดแบบนี้เขาเรียกนัดค่ะโป๊ะอีกรอบ
ฉันไม่ได้นัด คุณพงศธรนะก็โทรมานัดฉันเองอย่ะฉันก็ไม่รู้นะว่าวันนี้คุณพงศธรน่ะจะมารับยายเมย์ไปไหน
โอ้ยซื้อหวยไม่ถูกไอ้ปวกเนี่ยคนอย่างป้าไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเลยนะคะเทเงินน้อยจะไปเอาเงินมากเทคิวงานของเมย์เพื่อให้เมย์เนี่ยมีเวลาให้คุณพงศธรอุ๊ยอย่างเงี้ยคุณป้าก็คงจะนั่งคำนวณแล้วสิเนาะว่าสินสอดทองมั่นเนี่ยจะคิดเท่าไหร่ดี
ฉันคิดอย่างนั้นน่ะมันก็ไม่ผิดนี่ยะเพราะตอนเนี้ยใครๆเขาก็รู้ว่าคุณพงศธรน่ะมาคบกับยายเมย์แล้วก็ดีกับชื่อเสียงของยายเมย์และยิ่งตอนนี้นะยายเมย์นะมาตั้งตัวเป็นศัตรูกับท่านภพก็ต้องยิ่งต้องการคนคุ้มครอง เนี่ย ฉันน่ะเป็นคนใช้ความคิดนะฉันไม่เคยคิดจะขายลูกกินเลยฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อลูกจริงไหมคะ
อุ๊ย
เพื่อลูก
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่คิดค่าสินสอดทองมั่น งั้นเป็นค่าน้ำนมสัก100 ล้านพอไหมคะ
เฮ้ยเขารวยตั้งพันล้านหมื่นล้านแล้วแกจะให้ฉันแค่100 ล้านอ่ะเฮ้ยแกโง่หรือเปล่าอีโง่อีโง่อีโง่
ไม่โง่หรอกค่ะเขาเรียกโป๊ะอีกรอบไงล่ะคะใครจะพูดยังไงหนูไม่สนหรอกนะแต่หนูเนี่ยรู้จักนิสัยเมย์มันดีชีวิตเมย์งานก็คืองาน ถ้าเกิดคุณป้ายังไม่หยุดมาป่วนคิวเมย์มันแบบเนี้ย หนูจะไม่พูดแล้วนะ หนูจะให้เมย์มันพูด เจน เมย์อยู่ไหน อยู่ไหน
พี่เมย์ พี่มาทำอะไรตรงนี้อะคะ
ก็พี่เห็นเจ๊ปลวกตีกับแม่ พี่ก็เลยออกมาอยู่ข้างนอกดีกว่า
คือ ถ้าพี่เมย์ไม่โอเคที่จะเจอคุณพงศธร
พี่โอเค ไม่ต้องกางหรอกเจน ฝนมันหยุดตกแล้ว
แต่เจนว่าฝนมันยังหยุดตกไม่สนิทเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก เจนก็รู้นี่ว่าพี่ชอบเวลาฝนตก พอฝนตก พี่ก็จะออกมายืนมองท้องฟ้า
พี่เมย์จะได้รอดูสายรุ้งใช่ไหมล่ะคะ
แต่พี่ก็ไม่เคยได้เห็นสายรุ้งสักที แต่ตอนนี้ พี่มั่นใจว่าพี่กำลังจะได้เห็น
พี่เมย์คิดว่า คุณพงศธรคือพี่ภาคใช่ไหมคะ
เจนรู้ได้ยังไงอะ
ก็คุณหมอพรพันธ์พูดเหมือนรู้จักคนคนนั้น และเจนก็รู้จักแก้วอีกทีนึงว่าคุณพงศธรเป็นคนให้ดอกกุหลาบสีเขียวกับพี่เมย์ คุณพงศธรคือพี่ภาคใช่ไหมล่ะคะ พี่เมย์ถึงได้รู้สึกว่ากำลังจะได้เห็นสายรุ้งอีกครั้งหนึ่ง
ยายเมย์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 นี่รีบเข้าบ้านเร็วลูกคุณพงศธรมาเร็ว
เมทินีไม่หลอกใคร เพราะเขาคิดมาตลอดว่าภาคตายไปแล้ว แต่คนที่ยังมีชีวิตอยู่คือพงศธร เคยคิดไหมถ้าเราไม่กลับมาหาเขาไม่มาวุ่นวายฟื้นฝอยอดีตเนี่ยเมทินีจะมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันมากกว่าทุกวันนี้ใช่ไหม
ไม่ครับ ผมมั่นใจ สำหรับเมย์ อดีตผมคือพี่ภาค ปัจจุบันผมคือพงศธร อนาคต คือผมกับเมย์ Daddy และผมเอง ก็คิดเหมือนกับเขาครับ สวัสดีครับ เมย์
สวัสดีค่ะคุณพงษ์
มองตากันสิ
นี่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 พวกแก ได้กลิ่นอะไรมะ
ได้กลิ่นน้ำยาย้อมผมงอกคุณแม่ค่ะ
ไอเด็กเปรต ฉันหมายถึงกลิ่นงานพรีเวดดิ้งเว้ย
มันเหม็นนะคะ เพิ่งย้อมใช่ไหมคะเนี่ยผมดำใช่เนี่ย
<laughs> ไม่ทราบว่าคุณพงศธรจะมาขอยายเมย์เหรอคะ
แม่
อุ้ยฉันพูดอะไรผิดเหรอเนี่ย <laughs> ขอโทษนะคะฉันหมายถึงว่าคุณพงศธรจะมาขอพายายเมย์ไปไหนล่ะคะ
คือผมเคยสัญญากับเมย์เขาไว้นะครับว่า จะพาเขาไปที่ที่หนึ่ง วันนี้ก็เลยมาขออนุญาตนะครับ
อุ้ยได้เลยค่ะ พาไปได้เลย
ไปนะ
ที่นี่มัน
เมย์จำที่นี่ได้ไหม ที่นี่คือที่ดินที่เป็นบ้านเก่าของเราสองคน ที่เราเจอกันไง
น้องเมย์
พี่ภาค เมื่อหลายปีก่อนเมย์จะมาซื้อที่นี่ค่ะ เมย์อยากเก็บที่นี่เอาไว้ เมย์อยากปลูกบ้านที่นี่ เพราะเมย์จะได้รู้สึกกลับมาอยู่ใกล้กับพี่ภาคอีกครั้ง แต่เขาบอกว่าเขาขายไปแล้ว
<laughs> พี่เป็นคนซื้อไว้เองแหละ
อะไรนะคะ
พี่กลัวเมย์จะลืมไง กลัวว่าความทรงจำของพี่ภาค แล้วก็บ้านหลังนี้ มันจะเลือนหายไปตามกาลเวลา พี่ก็เลยมาซื้อมันไว้โดยที่ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เมื่อไหร่พี่จะมีโอกาสได้พาน้องเมย์มาที่นี่อีก
พี่ภาคจะบอกเมย์ได้หรือยังคะว่า ทำไมพี่ภาคถึงไม่บอกใครเลยแม้แต่เมย์ ว่าพี่ภาคยังมีชีวิตอยู่
เออ พี่มีอีกอย่างที่เตรียมมาให้เมย์ด้วยนะ
อะไรคะ
นี่จ้ะ นิทานสายรุ้ง
ไหนบอกว่าเผาไปแล้วไงคะ
พี่โกหกนะ เพราะวันนั้นพี่ไม่อยากให้น้องเมย์ จำพี่ภาคได้อีก พี่ก็เลยโกหกไป แต่ว่าตอนนี้พี่กลับมาทำตามสัญญาแล้วนะ พี่จะกลับไปอ่านนิทานสายรุ้งให้น้องเมย์ฟัง แล้วก็พาน้องเมย์มาดูสายรุ้ง
เมย์รอดูสายรุ้งมาตลอด ไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหน แต่เมย์ก็ไม่เคยเห็นสายรุ้งของเมย์สวย จนวันนี้ เมย์ได้เห็นสายรุ้งของเมย์แล้ว แม่เคยบอกว่า สายรุ้งมันสวย แต่ต่อให้เมย์วิ่งไล่แค่ไหน เมย์ก็ไม่มีทางจับต้องมันได้ เมย์อยากจะบอกแม่ว่าไม่จริงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ เมย์กำลังได้สัมผัสสายรุ้งของเมย์แล้ว
เมย์ไม่ได้แค่สัมผัสนะ แต่ว่าเมย์เป็นเจ้าของสายรุ้ง เป็นมาตลอด ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคต และเมย์จำได้ไหมว่าครั้งสุดท้าย ที่พี่เล่านิทานสายรุ้งให้เมย์ฟัง ถึงไหนแล้ว เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังออกเดินทาง เพื่อทำหาหม้อใส่สมบัติ ที่ฝังที่ตรงปลายสายรุ้ง ระหว่างทางทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงเนี่ย ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย แต่ทั้งสองก็หนีรอดฝ่าฟันมาจนได้
ความบอบช้ำมา
วันแล้ววันเล่า
กล้ำไกลเท่าไร
ก็ยังไม่เห็นสายรุ้งเลย
แต่ความผิดครั้งนั้นที่ฉันทำลงไป
ทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายต่างก็เหนื่อย แล้วก็ร้องไห้
เธอต้องเสียใจ
รู้สึกว่าทำไมมันถึงยากเย็นขนาดนี้
ฉันยังคง จำ
หรือว่าหม้อที่ฝังสมบัตินั้นมันจะไม่มีจริง
ผ่านเลยมันเนิ่นนานไม่รู้เธอเป็นไงเราต้องแยกจากกันทั้งที่เจ็บปวดยังคิดถึงแค่เธอ
แต่เพราะความหวังว่าถ้าเจอหม้อสมบัติ
อยากรู้เธอเป็น
ทำให้ทั้งสองยังคงจูงมือ
ไง
ตามหาสายรุ้ง
หากมีเพียงครั้งให้คนอย่างฉันได้เริ่มต้นใหม
และวันหนึ่งฝนตกหนัก ทั้งสองก็เจอสายรุ้งจนได้
่ เป็นไปได้ไหม ถ้าอธิษฐานใต้เงาสายรุ้ง แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทางขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา รอเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝน ให้กลาย เป็น ฟ้างดงามได้ไหมเฝ้ารออยู่ตรงนี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง
ทั้งสองคนรีบวิ่งไปที่ปลายสายรุ้ง และขุดหาจนเจอหม้อฝังสมบัติ ต่างคนต่างดีใจและก็เรียนรู้ว่า
เฝ้าหาทุกวิธี
แม้ที่ผ่านมา
ให้ได้เธอคืนมา
จะเจออะไรมากมายก็ตาม
จะเริ่มต้นอีกครั้ง
แต่และสองคนยังจูงมือฝ่าฟันกันไป
ด้วยความเข้าใจ อยากขอลองแก้ตัว
เพราะต่างคน
จะไม่พลาดอีก
ก็ต่างมีสายรุ้ง เป็นความหวัง
หากมีเพียงครั้งให้คนอย่างฉันได้เริ่มต้นใหม่ เป็นไปได้ไหมถ้าอธิษฐานแต่เงาสายรุ้ง แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทาง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝนให้กลาย เป็นฟ้า งดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรงนี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม ต่อให้ไม่มีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้งต่อให้ไม่มีสักหนทางเพื่อให้เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา แม้จะเป็นเพียงหวังสุดท้ายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝน ให้ กลาย เป็นฟ้างดงามได้ไหม ต้องรออยู่ตรงนี้ กลับมารักกันอีกครั้ง